ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษที่ 44 ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ มาแล้วครับด่วนที่ 44 ครับ เป็นรถจากดีเซลรางนะครับจากประเทศเกาหลีนะครับ วันนี้พ่วงมา 3 คันนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 44 นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ